เอาวัดดีพี่น้องพากันได้ยังกินข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิลาบปลาดุกสู่กินพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปซื้อไอ้ปลาดุกย่างมาพี่น้อง <laughs> เพียงฝูงพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงก็มีเด้อพี่น้องโอ้ยงามๆพี่น้องผักกระแยงนะ มัดละสิบบาทพี่น้องดู คันบ้านเฮานี่ โอ้ยเนาะมัดละห้าบาท หรือสามมัดสิบบาทบ่จักเนาะพี่น้อง <laughs> มึงดู แต่ว่า หอมหอมพี่น้องหอม <laughs> มามาผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็ได้มากินข้าวนำกันพี่น้องมา ซุมื้อซื้อมาแล้วก็กินเลยพี่น้อง ซื้อแล้วก็ ซื้อไอ้ปลาดุกย่างเพิ่นมาพี่น้องนะเห็นบ่ ซื้อแล้วก็ มาซื้อแล้วก็มากินกับแจ่วเลย มันมื้อนี้เลยนึกอยากพี่น้องนึกอยากกินลาบพี่น้อง เฮ็ดลาบคือบ้านเฮาเบิ่งหน้าว่า โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เราจะได้กินลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ย มันเป็นร้อยพี่น้อง <laughs> นะก็เขาซื้อกินนั่นเพิ่นใส่ถุงขายลาบเราใส่ถุงขายนั่นสี่สิบห้าบาทพี่น้อง แต่ก็คือว่านั่นน่ะเนาะมันมัน มันบ่คือเจ้าของเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะมันอยากเฮ็ดอืมคนมันอยากเฮ็ดพี่น้อง ก้างออกก่อนพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ทันกินข้าวนำกันก็มากินเด้อ ลาบปลาดุกสิกินแซ่บๆ <laughs> ใส่ปลากระ ปลากระแยงกินกับดอกพี่น้องเนาะ เอาก้างแล้วพี่น้องคันฟัก <laughs> บ่ไหวกับฟักคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่ฟักใส่เทิงหัวเทิงก้างเลยเนาะแม่นบ่ โอ้ยอันนี้บ่บ่ฟักเด้อพี่น้องเนาะเอาแต่นี้ก็พอ ผ่าห้องพี่น้องบ่ไหว <laughs> นะครับบ่ห้องมัน มันหนวกหูเพราะว่ามันอยู่หอพักพี่น้อง ก็ปานนั้นยังดังอยู่ <laughs> คันมันอยู่คันมันอยู่บ้านเฮาพี่น้องมันหาบ่ได้เนาะอยู่นี่เนาะ แต่มันอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอาเอาหยวกกล้วยพี่น้อง บ่มันหยวกกล้วยดอกพี่น้องเพิ่นเอิ้นก้านกล้วยไหมพี่น้อง เอาก้านกล้วยมาใส่พี่น้องนะ ส่วนหลายบ้านเฮาสิบ่ลาบใส่เด้พี่น้องมันสิ เออแต่ลองลาบใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลาบใส่ปลาดุกเด้อก้านกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ก้านกล้วยนี่บ่แม่นลาบใส่แต่ได้แต่นกขุมเด้อพี่น้อง เอ้ยเอามาลาบใส่ปลาดุกลองเบิ่งพี่น้อง โอ้ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยพี่น้องแล้วก็เหนียวนะ นี่มันบ่มีพี่น้องมันบ่มี <laughs> มันบ่มีพี่น้องผมหาเบิ่งแล้วมันบ่มี คันมีก็สิมาลาบ สู่เบิ่งอยู่พี่น้องนะเออลาบสู่กินพุ่นล่ะพี่น้องนะ มันบ่มีพี่น้อง <laughs> ถ้ามันมีนี่โว้ย นะ เดี๋ยวมาลาบสู่กินได้อพี่น้อง นะมันบ่มีก้านกล้วยพี่น้องอยู่ในเมี่ยงมันบ่มีมันหายาก อืม และที่มันนั่นคือมันเพิ่มปริมาณพี่น้องนะเพิ่มปริมาณโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าผู้ได้ลาบปลาดุกขายพี่น้องนะ <laughs> เออ ใส่ก้านกล้วยลงไปมันรู้จักสองก้านมันบ่ <laughs> โอ้ยปลาดุกตัวนึงขายได้เป็น สามสี่ร้อยคนพี่น้อง นะเออ สำหรับลาบนกขุมนั่นล่ะพี่น้องเห็นบ่อืม ลาบนกขุมเป็นจังมันก็เสียบกันเนี่ยแท้ถ้าลาบก้านกล้วยซื้อไปบ่กัน อันนี้ก็คือกันล่ะพี่น้องนะบ่ต่างกัน นะมันเฮ็ดให้เหนียวนุ่มพี่น้องนะเฮ็ดให้เหนียวนุ่มเฮ็ดให้น่ากิน <laughs> เออ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ได้ฟักยากพี่น้องเพราะว่ามันมันบ่มีก้างพี่น้อง <laughs> นะ เพราะว่าไอ้ ปลาดุกมันสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ได้อิหยังมากมายพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงแล้วก็จบเลยพี่น้องนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะได้กินลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ยมันเป็น แปดร้อยพี่น้องเอ้ยร้อยพุ่นละแม่เนาะผักกะแยง สิบบาท หอม สิบบาท ข่าตะไคร้ข่าข่าอ่อน ยี่สิบบาท ซึ่งลวกให้แล้ว นาวสิบบาท <laughs> บักพริกสิบบาทโอ้ยบ่ทันรวมเครื่องปรุงอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้โดๆๆๆนะโอ้ยซื้อกินโลดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พวกเพิ่นลาบขายนะอย่าไปว่ามันแพงเด้อพี่น้องเด้อสร้างก็ซื้อกินโลดนะ อันนี้อยากเฮ็ดเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเจ้าของอยากกินอยาก อยากกินฝีมือเจ้าของพี่น้องว่าไงอืม อยากกินฝีมือเจ้าของเพราะว่ามันเคยเฮ็ดพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยผักหอมเปียให้มาสอง <laughs> เอาไปตำนี้ล่ะพี่น้องเนาะ ได้หลายอะไรก็ดีว่าลาบผักหอมสู้กันกินอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย อะไรก่อนอันนี้ มัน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 เป็นชีวิตที่เรียกบ่ได้พี่น้อง นะมันเป็นชีวิตที่เรียกบ่ได้เพราะว่ามัน มันอยู่ตามหอพักอยู่ตามบ้านเช่าเดี๋ยวส่ำนี้แหละพี่น้อง นะมันบ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้องนะ เออบ่ว่าจะเรียกเอาอันนั้นเรียกเอาอันนี้ได้คือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> อืมได้กินส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดผู้ใดกินข้าวนำกันมาเด้อ กินลาบปลาดุกนำกันพี่น้อง ผักกะแยงกินกับผักกะแยง อืม เห็นแต่หลายๆคนหลายๆคนก็มีแต่พากันเอิ้นกินเอิ้นกินบ่เฮ็ดสู่กินจักเที่ยเว้ยเนาะ <laughs> มามื้อนี้เฮ็ดสู่กินพี่น้องนะ ปึ๊บ ข่าพี่น้องนะ ขาดบ่ได้พี่น้อง ข่าอ่อนนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเคยใส่บ่ใส่เคยใส่ไอ้นั่นบ่พี่น้อง พี่น้องเคยใส่ป่นกบบ่พี่น้อง คันบ่เคยใส่ให้พี่น้องตอนเวลาป่นพี่น้องป่นกบเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเผาข่าอ่อนแล้วก็มาตำใส่รอบมือเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย <laughs> บ่ต้องหาแนวอื่นซะอีกพี่น้องพร้อมๆนะ อืม ป่นกบป่นปลานั่นแหละพี่น้องทุกป่นนั่นแหละพี่น้องนะ แต่ว่าเขาตำพี่น้องเผาซะก่อนเผาเผาแล้วก็มาตำพี่น้องเผาข่าอ่อนนั่นมาตำโอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้ากันปานเรียกสิบสอง <laughs> นะ <laughs> ซึ่งเห็ดถึงน้ำลายย่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องเบิ่งกันไปยาวๆ กินข้าวนำกันพี่น้องเนาะกินข้าวนำกัน โอ้ยผมขอไปเอาอันนั้นก็ได้พี่น้องเด้อมันมันซอยผมบ่ซอยบ่ถนัดพี่น้อง นะขออนุญาตเอากรรไกรก่อน ไม่ไม่เสีย หักเลยพี่น้องเอ้ย มัน มันบ่ถนัดคือกรรไกรพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอาให้เบิ่งใกล้ๆเลยก็ได้ครับ มันซอยแล้วมันมึนกุลุยขลายพี่น้องเนาะ มันบ่คือกรรไกรพี่น้องผมถนัดกรรไกรนะ มันง่ายดีพี่น้องเราก็เร็วพร้อม ด้ามหักแล้วพี่น้องมันหันตกแตก <laughs> โอ้ยเป่าโพดพี่น้องไอ้เป่าหลาย เป่าหลายเป็นเศร้าแน่มันลืมมันนั่นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ลืมข้าวคั่วลืมเคียงปรุงเลยพี่น้องเอ้ย นะเออ เอาเดี๋ยวจังออกไปก็ได้พี่น้องเนาะ เอาบ่ต้องใส่หลายนะพี่น้องเนาะกินกับเอาเนาะ ขออนุญาตอีกก้อนเดียวน้อง ออกมาเลยพี่น้องมาเนี่ย <laughs> เพราะว่าบ่อยากเปิดห้องพี่น้องเพราะว่ามันเปิดเพลง ด้านหลังห้องมันเปิดเพลงพี่น้องนะ จึ๊บอัพ อุ้ยหอมบักนาวพี่น้องเอ้ย น้ำลายย่อยพี่น้องเลย <laughs> ใส่ทำเงินเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ อืม บางคนอยากไปเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดคือกันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอ้ย เฮาซื้อปลาดุก ปลาดุกปิ้งเพิ่นนั่นน่ะพี่น้อง ปลาดุกย่างอะไรพี่น้อง แต่ว่าต้องเน้นยามมื้อเช้าจังได๋พี่น้อง เพราะว่ามันสด เป็นย่างใหม่ๆ อุ่นๆ ร้อนๆ นั่นพี่น้อง คัน <laughs> ยามมื้อแลงเลยจะไปเอามาพี่น้อง มันสิถือปลาดุกเก่าเพิ่นย่างไว้ แต่ถ้าร้านไหนเพิ่นย่างใหม่ๆ ก็โอเคเนาะ <laughs> ขาดบ่ได้พี่น้อง น้ำปลาร้าพี่น้อง คนอีสานมันต้องเน้นน้ำปลาร้าพี่น้อง อื้อ หอมพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อยากเว้าเลยพี่น้องนะ ขออนุญาตพี่น้อง หาถุงยางก่อน <laughs> หลายโพดพี่น้อง ถุงยางก็ได้ ลาบพี่น้อง ลาบเหนียวๆ แข็งๆ พี่น้องนะ โอ้ย กินฮอดผักกะเดานะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกะเดาบ้านเฮาแหม <laughs> โอ้ย พี่น้องเนาะ มันก็ได้แต่คิดนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าถึงฤดูมันได้หลายโพดพี่น้องนะ อยู่กรุงเทพฯ ก็เลย อืม บ่แม่นสิบ่มีกินพี่น้องนะ อยู่กรุงเทพฯ ก็มีหลายโพด อืม แต่ว่าบ่ทันถึงฤดูมัน ตึงเห็ดตึงเหี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ น่ากินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ชิมมันก่อนพี่น้อง ชิมมันก่อน <laughs> แซ่บพี่น้อง แซ่บ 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 บ่ย่องเจ้าของสิไปย่องผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ผักกะแยงข้าวเหนียวกันหนึ่งพุ่นน่ะพี่น้อง เต็มกล่องเลย <laughs> มา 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 ผักกะแยงพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างมันเนาะ ผักกะแยงเนาะ บ่มั่นใจพี่น้องเนาะ มา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มากินข้าวนำกัน <laughs> เอ้ย